สีชมพูรวมใจกันเป็นหนึ่งนะฮะสำหรับงาน แปดสิบสี่ พรรษามหาบารมีแรงงานไทยหัวใจภักดี ยี่สิบ ปีประกันสังคมครับ จัดขึ้นนะฮะณสถานีรถไฟหัวลำโพงนะฮะซึ่งเป็นการนำไปรษณียบัตรที่เขียนคำถวายพระพรหล่อหลอมเป็นพระเก้าอี้อุ่นรักนะครับ โทษครับโดยงานนี้นะฮะก็มีดารานักแสดงมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยอย่างคุณจุ๋ยนะฮะนิวคุณเมพิชนาธนะฮะหนุ่มเคลลี่แล้วก็น้องสาวของเราก็คือน้องเชียร์ที่คำพรน้องชอที่คำเพียนี่เองซึ่งพระเก้าอี้อุ่นรักนี้นะครับจะนำขึ้นขบวนรถไฟไปยังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อถวายแด่พ่อหลวงครับเสียงระฆังดังแล้วนะฮะก็ได้เวลาครับปล่อยขบวนรถไฟบอกรักพ่อเพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่หัวหินโดยงานนี้นะฮะก็มีเพื่อนร่วมเดินทางมาต้อนรับเต็มชานชาลาเลยยิ่งพอเห็นดารานะฮะก็เป็นที่ชื่นอกชื่นใจอย่างใกล้ชิดนะอยู่อย่างระยะใกล้ชิดเลยทุกคนก็ดีใจทักทายกันตลอดเวลาเลยนะครับพอขึ้นขบวนกันครบแล้วทุกคนนะฮะก็ขาดเพียงน้องสาวของเรานี่อยู่ไหนเอ่ยน้องสาวของเราน้องชอนน้องชอน
ไปด้วย ไหนน้องชอนที่กัมพีอยู่ไหน
น้องชอนอยู่ไหนเห็นแต่พี่เคลลี่นะฮะโบกมือ bye bye ขึ้นรถนะครับนี่มาแล้ว
โอ้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเรามาเจอกันในแบบฉบับพิเศษเลยตอนนี้นะคะเห็นสถานที่เนี่ยเราอยู่ที่หัวลำโพงค่ะและข้างโบกี้รถไฟนี่ไม่ใช่อะไรนะคะเป็นหนึ่งในกิจกรรมของงานนี้ค่ะซึ่งเราจะมีกิจกรรมดีๆมากมายเลยค่ะแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะสนุกขนาดไหน
ไปกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมตามมาเลย
รถไฟออกแล้วนะจ๊ะแต่เราก็กลัวคุณผู้ชมจะเหงาเลยครับก็เลยชวนบรรดาแก๊งเจ็ดสีนำโดยพี่เคลลี่เติ้ลเอมี่แล้วก็หนุ่มนิวมาเมาส์แล้วก็เล่าถึงประสบการณ์ขึ้นรถไฟกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ไหนฟังซิมีประสบการณ์ยังไงบ้าง
ออกฤทธิ์กันหน่อยดีกว่าไม่งั้นประสาทมันเจ๊งออกฤทธิ์กันหน่อยดีกว่า สวัสดีคำเดิมจำได้ปะ
ค่ะตอนนี้นะคะเอมี่ก็รับหน้าที่ต่อจากเชียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่กับพี่เคลลี่ฮัลโหลเป็นไงคะ
สวัสดีครับ
นั่งรถไฟเป็นไงพี่
สนุกดีสนุกดีแอร์เย็นสบายมาก
เคยเคยนั่งไหมเอาเคยนั่งปะ
เคยเคยแต่เคยตอนที่อยู่อเมริกาแล้วยังไม่ได้ย้ายมาอยู่เมืองไทยมาเที่ยว summer ที่นี่
อ๋อ
แล้วก็นั่งนั่งรถเนี่ยแหละครับที่นอนได้เนี่ยไปเชียงใหม่ใช่แต่ก็ไม่ได้เห็นอะไรเลยเพราะว่าขึ้นตอนกลางคืนนอนหลับตื่นเช้ามาก็ถึงแล้ว
ไอ้ไอ้ที่ข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมพี่ ตอนนั้นเมื่อประมาณกี่ยี่สิบปี
อ๋อประมาณประมาณสามปีที่แล้วประมาณประมาณสามปีที่แล้วสมัยเรียนอยู่นะ แต่ตอนนี้ก็กำลังเรียนปริญญาโทอยู่
โอ้โห
อ่าก็ใคร
ตื่นตื่นตื่น
ภรรยาเดี๋ยวผมไปถ่ายละครก่อนนะครับ
คุณเติ้ลเป็นยังไงกันบ้างคะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ทานข้าวไงครับพอทานข้าวแล้วนั่งถอยหลังแล้วมันมัน
ช้อนมันจิ้มอยู่เนี่ย มันเวียนหัวด้วย
คุณเติ้ลเคยนั่งนั่งรถไฟปะคะ
เคยครับตอนสมัยเด็กๆครับจากแปดริ้วมาหัวลำโพงเนี่ยครับเหมือนกับมาเที่ยวกับเพื่อนๆพี่นิวแล้วครับ
นี่เขานั่งบนหลังคาเลยครับ
อะไรครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ ไม่เคยนั่งรถไฟ เคยนั่งรถไฟ รถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินอะไรเงี้ยเคย ใช่รถไฟอย่างงี้พ่อกับแม่ห้ามไม่ให้นั่งรถไฟอย่างงี้พ่อกับแม่ห้ามไม่ให้นั่ง
ผมพ่อผมแม่รู้แล้วตีตายเลย
สมัยเรียนเคยอยู่ใกล้ๆรางรถไฟครับ เมื่อกี้เมื่อกี้จะผ่านเอ่อเอ่อหอพักตอนเรียนที่มสวใช่ มันจะมีเสียงรถไฟดังๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่านั่งขึ้นมาบนนี้ไม่เคยครับ ใช่ครั้งแรก ใช่ครั้งแรก ผมว่าเราสามคนช่วยกันสัมภาษณ์เอมี่ดีกว่าครับ ไม่ทราบว่าช่วงนี้มีประเด็นอะไร <laughs> เอมี่เป็นไงบ้างครับ วันนี้ขึ้นรถไฟครับ
วันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ไม่เคยไม่เคยขึ้นเหมือนกัน
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะหัวลำโพงก็ยังไม่เคยมา
อะไร เออคนคนก็ข้างล่างเหมือนกันก็
ก็แบบมา
รู้สึกว่าหลงทางเมื่อเช้ามาไม่เป็นเอง
เออมาแบบงงงงงงอะไรอย่างเงี้ย คนก็เยอะคือคักดีค่ะ
ตั้งแต่ขึ้นรถไฟมาผมก็เห็นเอมี่กินโดนัทกินข้าวแล้วก็ปิดตาหลับ จนเมื่อกี้นี่เองอ่ะเนี่ยเพิ่งเพิ่งตื่นขึ้นมา
ไม่จริง
อ๋อเหรอ
ไม่จริง
ไม่พูดแล้วกัน
ไม่ใช่
ฮะ ไม่ใช่คือ
ใส่แว่นดีกว่า
คือเมื่อคืนนี้ไปทำภารกิจใช่ครับ ไปถ่ายละครที่บุรีรัมย์ แล้วจากกรุงเทพมาบุรีรัมย์เนี่ยมันห้าชั่วโมงใช่ไหมก็เลิกประมาณดึกๆแหละ มาถึงก็ได้เวลามาที่นี่พอดี อาบสิ คือไม่ได้อาบมาจากที่นู่นไง <laughs> มามาอาบที่นี่
แดง
ฮะใช่ครับ
ดูตาหน่อยฮะ
เดี๋ยวผมจะคอยดูนะพวกคุณอย่าหลับกันนะ
คุยไม่หยุดเลยสมัครเป็นสสได้เลยทักทายชาวบ้านชาวเมืองตลอดเวลา
เอาก็มานี่มา
ที่บ้านไม่มีใครคุยด้วยเหรอคะ
ช่วงนี้ไม่มีคุยด้วย ช่วงนี้ไม่มีคุยด้วย ช่วงนี้เหงาทำไมอ่ะก็ไม่มีคนคุยด้วยอ่ะ
น้ำตาหน่อยพี่น้ำตาหน่อยแล้วพี่นิวนะครับพี่นิวพี่นิวนะครับเหงาไหมครับ คือผมผมก็กะว่าจะไปดูตัวอย่างที่บ้านคุณว่าบ้าน
ไปที่ที่
อะไรอยู่เดี๋ยวเรามาบ้านนี้ดีกว่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยุ่งบ้านดีบ้านนี้ไม่ต้องยุ่งสุขสบายดีบ้านนี้สุขสบายดี
พูดคุยกันแบบหอมปากหอมคอแล้วนะฮะเดินทางกันต่อดีกว่าโดยจุดมุ่งหมายต่อไปก็คือสถานีรถไฟเพชรบุรีนะครับเพื่อที่จะมอบหนังสือความรักของพ่อให้กับประชาชนทั่วไปครับจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อนะครับนี่คือหนังสือความรักของพ่อนะครับที่ไปมอบให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ ไม่นานก็มาถึงจุดหมายปลายทางก็คือหัวหินครับโดยมาร่วมพิธีอุปสมบทหมู่พระภิกษุแปดสิบสี่รูปนะฮะณวัดบุษยบรรพตครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ ปิดท้ายกิจกรรมดีๆในวันนี้ด้วยการจุดเทียนชัยถวายพระพรร้องเพลงสดุดีมหาราชาเปี่ยมสุขอิ่มบุญทั่วหน้านะครับดีจังเลยเนาะ
ภาพ